รัฐบาลช่วย saveเงินในกระเป๋าของเรานะคะ ช่วยค่าครองชีพค่ะ หลังจากประชุมครม.กันไปเมื่อเช้านี้นะคะ รัฐก็ได้ออกมาตรการเยียวยารอบ 2 หลายข้อด้วยกันเลยนะคะ รวมถึงลดค่าน้ำค่าไฟด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดนะคะว่าลดค่าน้ำค่าไฟยังไงบ้างนะคะ และลดถึงเมื่อไหร่ Nuis ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งนะคะ กดได้ตามนี้เลยค่ะ มาตรการช่วยค่าไฟค่าน้ำนะคะ บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะครม.เนี่ยอนุมัติมาตรการเร่งด่วนช่วยค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาสำหรับบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กค่ะ รวมเป็นระยะเวลา 2 เดือนนะคะ คือบิลเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2564 ค่ะ เพื่อบรรเทาผลกระทบจากการระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ 1. มาตรการช่วยค่าไฟฟ้าสำหรับบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กนะคะ ไม่รวมส่วนราชการและวิสาหกิจค่ะจำนวนกว่า 23.7 ล้านรายนะคะ โดยบ้านอยู่อาศัยเนี่ยใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 150 หน่วยต่อเดือนค่ะ ให้ใช้ฟรี 90 หน่วยแรกนะคะ ถ้าใช้ไฟฟ้าเกิน 150 หน่วยต่อเดือน ให้ส่วนลดค่าไฟค่ะ ตามเงื่อนไข ส่วนกิจการขนาดเล็กนะคะ ไม่รวมส่วนราชการและวิสาหกิจ ให้ใช้ไฟฟ้าฟรี 50 หน่วยแรกค่ะ 2. มาตรการช่วยค่าน้ำประปานะคะ โดยลดค่าน้ำประปา10%สำหรับบ้านอยู่อาศัย และกิจการขนาดเล็กค่ะ ไม่รวมส่วนราชการและวิสาหกิจนะคะจำนวนกว่า 6.76 ล้านรายเลยค่ะสำหรับเงื่อนไขมาตรการช่วยค่าไฟฟ้านะคะ กรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกิน 150 หน่วยต่อเดือนนั้นนะคะ จะได้รับส่วนลดค่าไฟมีดังนี้ค่ะ 1. ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า หรือเท่ากับบิลธันวาคม 2563 นะคะ ให้คิดค่าไฟฟ้าตามหน่วยการใช้จริงค่ะ 2. หากใช้ไฟฟ้ามากกว่าบิลเดือนธันวาคม 2563 นะคะ ให้คิดค่าไฟดังนี้ค่ะ ใช้มากกว่าบิลเดือนธันวาคม 2563 แต่ไม่เกิน 500 หน่วยต่อเดือนนะคะ ให้คิดค่าไฟฟ้าเท่ากับการใช้ไฟฟ้าของบิลธันวาคม 63 ค่ะ และถ้ามากกว่า 500 หน่วย แต่ไม่เกิน 1,000 หน่วยต่อเดือนนะคะ ก็ให้คิดค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยการใช้ไฟฟ้าของบิลธันวาคม 63 บวกด้วยหน่วยการใช้ไฟฟ้าที่มากกว่าบิลธันวาคม 63 ในอัตราร้อยละ 50 ค่ะ และมากกว่า 1,000 หน่วยนะคะ ให้คิดค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยการใช้ไฟฟ้าของบิลธันวาคม 63 บวกด้วยหน่วยการใช้ไฟฟ้าที่มากกว่าบิลธันวาคม 63 ในอัตราร้อยละ 70 ค่ะ ทั้งนี้นะคะให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ สรุปง่ายๆนะคะก็คือถ้าค่าไฟฟ้าเนี่ยบ้านทั่วไปนะคะใช้ไม่เกิน 150 หน่วย เท่ากับฟรี 90 หน่วยค่ะ ถ้าใช้เกิน 150 หน่วยนะคะ เท่ากับว่าได้ส่วนลดตามเงื่อนไขค่ะ ข้างบนนี้นะคะ ตามที่นุ้ยได้แจ้งไว้ค่ะ ส่วนกิจการขนาดเล็กเท่ากับฟรี 50 หน่วยแรกค่ะ และค่าน้ำประปานะคะ ก็ลด 10% ตามใบแจ้งหนี้ เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบแล้วนะคะว่า ค่าไฟลดยังไง ลดถึงเมื่อไหร่ และค่าน้ำก็ลดยังไงนะคะ คลิปนี้นุ้ยต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย